Like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
โอ้แล้วมันไล่เวทเตรียม
ครับ
คนคนไหนตัวสีแล้ววะเนี่ย
พร้อมไหม
สีแดงนี่
เฮ้ยจำจำเอ้ยปิ้นปิ้นเอาชามมาทำไมครับ
ไหน
ไหนชาม
นะชามยังติดตัวเอ้ยบั๊กหรือเปล่า
บักก็มั้ง
น่าจะบั๊กน่าจะ
ไอ้สีดำนี่ใคร อุ๊ย
สีดำเราเอง
อ๋อแสดงว่าสีฟ้าปิ้นใช่ไหม
ใช่
ปิ้นปิ้น
สีดำ
ไป
สีฟ้าปิ้นสีแดง
นี่คือจริงๆก็เคยเคยอัดไปแล้วตั้งแต่สมัยนู้น แล้วก็ก็ก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน
ไกลวะ
เออเห็นด้วย
เออ ใช่ครับในเรื่องหลักๆก็คือ เราอะอยู่ในโลกที่มีเวทมนต์นะฮะแล้วปราสาทเนี่ย ก็คือปราสาทนักเวทแล้ว
ใช่ภาษาชื่อเต็มว่าฮอกวอตส์
เออฮอกวอตส์ใช่เราก็อยู่ถุย
ไม่ใช่
You need a rotor. You super love.
ทีนี้เหมือนแบบโลกเนี่ยมัน
Your
ปั่นป่วน chaos อะไรอย่างแล้วว่า
อืม
ให้เราไป fix โลกนะฮะไปแก้ bug ให้โลก
อืม
เออ
อ๋อเคออสแยกล่างได้ปาสตัน
โอเค
Chaos Knight ไหมล่ะ
<coughs>
ต้องไปทางไหนต่อวะ
ข้างล่างครับผม
ไม่อยากไปทางนู้นอะไม่เคยไปทางนู้นเลย
โอเค
ทางนู้นมีอะไรวะ
อืม
เอ้านี่ก็ดื้อจังเลย
ฝั่งนี้มีอะไรไหม
น่าจะเป็นห้องสมุดนะตรงนี้น่าจะเป็นห้องสมุด
ห้องสมุด
ลุงแกไม่ลุกอ่ะนี่
ทำไมเขาไม่ลุกอ่ะ
ไม่ได้เตรียมมาเล่นอ่ะพูดเฉยๆพูด
เฮ้ยแล้ว เนี่ยเขาอาจจะเป็นรับก็ได
Hello,
้
is send another random here?
อ๋อ
เนี่ยแล้วพออยู่แยกกันแม่งเดินไม่ได้
โอเค
Uh, gem the trap and clap clap. Another the ring, Peppa.
ไป
รู้สึกภาษาของเกมนี้น่าจะเป็นภาษาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ภาษาเมจิก้า
มันภาษาใช่เป็นภาษาเมจิก้าเลย
เพราะเวลามันพูดมันจะว่าแบบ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 
เนี่ย
Surrender!
สปินดื้อ
จะเซอร์ไพรส์ทำไมเซอร์ไพรส์อ่ะ
Um,
เออ
vi started Dunka Dunka redan.
นี่เราเริ่มปาร์ตี้กันแล้ว
Men jag är redan vid halvt oster.
ฮะครับ เรื่องของแม่ง
Bli inte arg. Belix Petroklitter.
ไปครับ นี่เป็นปาร์ตี้ต้อนรับเราแล้วเราก็ล่วงลงมาที่พื้นข้างล่างนะครับ เออข้างล่างเป็นไงบ้าง หาทางออกมาเองนะ เราอยู่วันนี้แหละโอเคเขาว่างั้น
รู้สึกว่ามันจะใช้เวทอะไรสัปปะรังเคอะไรสักอย่างใช่ไหมแล้วก็เราก็ตกลงมา
เออ <laughs> Safe word is banana โอเค Magicka is a game สามารถรวบรวมเวทได้ห้าธาตุนะครับเพื่อสร้างเวทที่เราใช้ เอ้ย นี่มีของให้หยิบ มีหยิบดาบ
ก็ไม่ได้หยิบเองนะทำไม
เออ นี่เดินมาหยิบ นี่แล้วก็ได้เวทมาด้วยธาตุหนึ่ง
ทำไมไม่เอาดาบไปวะ
โอเค กดชิปคลิกซ้าย ทำไมวะ <laughs> อะไรมัน
อ่ะนั่นน่ะดิ
อ๋ออ๋อ ต้อง นี่เดินไปตัดไส้กรอกตรงนั้น นี่ไส้กรอกเนี่ย ตัด ตัดตัดดิวะ
มันไม่เหมือนเชือกเลยเหรอ
อื้อ อื้อ
เออ
ไอ้ตัด ตัด เออ ได้แล้ว
โอเค
เอ้ยได้ธาตุเพิ่มธาตุดินเนี่ย
ธาตุดิน
ธาตุดิน ให้เอามาพังประตูนี้แน่ๆ เออมันมีอะไรเอ่ยธาตุไฟ จุดไฟได้ไหมเอ้ยได้เว้ย เอ้ยไม่ได้เล่นนานยังจำได้อยู่ โอเค อุ๊ย
อะ
อุ๊ย เฮ้ยเราจะ เราจะชุบยังไง
<laughs> เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
อ๋อ นี่ต้องโยนหินไปตรงนู้นแน่ๆเออ เนี่ยพอข้ามไปรู้สึกจะเกิดมาเองมั้ง ใช่ไหม ใช่ไหม ตอบ
ทำไมนิ่ง
ตอบฉันทีว่าใช่
ทำไมนิ่ง
ไม่โผล่ด้วยว่ะ
ดับเบิลยู เอโผล่ไหม
โอ้ เอ้ย มาละนี่นี่มาละ
อ้าวโอ วี เอเฉยเลย
แล้ว
โอ้
โคตรหา
โอ๊ะ
กดเป็นสเปรย์ไงวะสิ
เหมือนมีอะไรตกใส่หัว
โอ้
โอ้โอ้โอ้
เอาเอาเอา
ทำไมมันไม่ติดวะ อ๋อติดแล้ว
กดเป็นสเปรย์ไงนะ
กดชิปคลิกขวา โอ้ เข้าประตูครับ
โอเค อ่ะรู้งานรู้งาน
โอ้ใช้ได้วะนี่เล่นเป็นทุกคนแล้วเนี่ย ไป
อ่า
ไปเล่นเกมอื่น
เดี๋ยววะ
อุ้ย
น้ำแข็งวะ
ช่วยสงเคราะห์ บินช่วยสงเคราะห์ผมที่ให้
จมแล้วยังเผาเดี๋ยวจมแล้วแช่ต่ออีกวะ
พอแล้วปิ้นหนาว
มากอดกันดิจะได้อุ่นๆ
หนาว
อะไรขนาดนั้นนะปิ้น เออได้ท่าน้ำมาแล้ว นี่
ว่าเขาไม่ได้ใส่อย่างนั้น
ใส่ยังไงนะ
เขาต้อง อ้าว เนี่ยเขาต้องเนี่ยโรยตัวแล้วก็วิ่งข้าม
<laughs> เฮ้ยจริงปะ เฮ้ยได้วะอุ้ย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 
นะเห็นไหมใช้ได้
ไหนเพิ่งบอกวิ่งข้ามได้
กางแขนรับรับลมเลยอ่ะอ้าวโอเค อ้าวเฮ้ยนี่ไม่ใช่เหรอโอเค
เฮ้ยนี่นี่มีมีหนังสือตรงนี้อะไรวะ haste
สื่อวิ่งเร็ววะ
อ๋อนี่ไง
เนี่ย
โอ้ย ปูน
ไม่อยู่ใกล้ปินละ
ปูนปูน ปูนเฮ้ยเฮ้ยเดินมาดิเฮ้ยเดินมาดิเฮ้ย
เห็นกันอยู่และล่ะ
เศร้าเนี่ยเพื่อนไม่มา
เอ้าปิ้นทำไมทำตัว
อ้าว
ปีนปีนใส่ใส่ไฟใส่ตัวเองอะโอ้ยเช่
งั้นน่ะ เออ
นี่
ไม่อยู่ใกล้ปิ้นละ
ปีนปีนกดกดลูกกิ้งเมาส์ลงอะมันจะใส่เวทใส่ตัวเองเลย ใช้ไฟใส่ตัวเองก็ได้ไหม
เอาพร้อมยัง พร้อมยัง
แล้วกดอะไรเนี่ย
เลื่อนเลื่อนลูกกิ้งเมาส์ขึ้นอะมันจะมี spell ผมให้ ถ้าคิดไม่ออกกด A S F แล้วกด
อ๋อ
Space Bar
เอานะพร้อมนะ
แล้วกดอะไร เอ เอส F ทำไม
Space Bar
กดไม่ได้
ร้องไห้แล้วตอนนี้ เออไปเลย
เออ โอ้
ไปเลยกันจีบินไป
โอเค แล้วพอวิ่งเร็วได้มึงไม่ยิงมอนกันเลยเหรอ โอ้ เมื่อกี้เว้ยแล้วปิ้น
เออเรายิงเอง
ไม่ได้ใช้ ไม่ใช่
ไม่ขอ
กูวิ่งแนวอย่างเดียว
ชาร์จก้อนหิน เปี้ยง
โอ้ยโอ้ยเข้าตัว เฮ้ยปิ้นอย่าเพิ่งเข้าไปกูจำได้ตรงนี้มันมีบั๊ก มันทำไงวะที่ยิงอันนี้เหรอ
ยิงได้นี่ยิงได้เลยป่ะ ยิงได้ยิงได้เลยไม่ต้องเปิดประตูก่อน
เฮียยิง อ๋อเหรอ เปิดดิ
รู้สึกว่าเปิดประตูแล้วก็ยิงไหมยิงใช่ไหม
นะเอ้ยเนี่ยเปิดประตูแล้วยืนยืนรอยิงกันไป
เอาเลยนะ
ปิ้นปิ้นไล่ดิปิ้น
เอาให้ปิ้นเปิดแล้วกัน
ไป ไปยิง
<laughs> คือ อันที่จริงอ่ะไอ้ตรงเนี้ย ไอ้เห็นไอ้เชือกมัดอยู่วะ
เออ ทำไมวะ
ก็ยิง มันต้องยิง มันต้องยิง
อ้าว
ยิงยิงเชือกเนี่ยเหรอ
อืม
ไม่เห็นดะอ้าว
<laughs>
<laughs> ยังไม่ทันโดน
Wow!
เฮ้ยกลับมาได้แล้ว
กำลังจะ
Ni reppa!
ว่ะ
เลยเมื่อกี้โทษที
Sen tittar ner Fritzl, ni vet,
เออ
vissa tittar.
อ้าวไอตัว เมื่อกี้สรุปเป็นสัตว์เลี้ยงของพวกนี้
Uh, de gissar ni missar. Anywho, sen pop
<laughs>
det var nog bra om ni tar nidu.
มันบอกว่ามันส่งไอตัวเมื่อกี้ไปช่วยเรา
ฮะเดี๋ยว
เออ มันบอกว่ามาส่งไปตามหาพวกเราพวกเราก็ฆ่าทิ้ง
นี่ปาร์ตี้อยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เท่ว่ะไม่เราไม่เข้าตีพวกนี้หรอกตีกระจอก เอออกมาแล้ว วิ่งเร็ว
เดี๋ยวตรงนี้มันมีไม้เท้ากันดับ
ไหนวะ
ถ้าจำไม่ผิด
ใช่นี่เหรอ
ตรงนี้
อ๋อตรงนี้
น่ะตรงนั้นน่ะเห็นปะ
เข้าไปไงอะพังประตูป่ะ
อาบน้ำกัน
ต้องพังประตูป่ะอุ้ยโอ้ยเกือบตายเอ้ย
โอ้โอ้ เอา
<laughs> ตายเฉย
เฮ้ยทำไม frame rate ตกลงมาเลยสามสิบ อ่าอ่าอ่ายิงยิงอ่ะยิงกันไม่โดนนะอ่ะอ่ะ
เอาเอาเอาจะโดนไหมวะเนี่ย
สตาร์สตาร์
มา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 
โอเคเอาเดี๋ยวให้ปิ้นเปิดประตูเอา
เฮ้ย ประตูนี้เปิดไงเนี่ยเอาหินทะลุถล่มปะ
ให้ปิ้นหาทางเปิดประตูอ่ะ
อ้าว
นี่
<laughs>
นี่เปิดกล่องแล้ว เอ โด ใช้ไงวะ
เนี่ยนะเปลี่ยนคาถาเนี่ยนะ
ความสามารถพิเศษของคาถารู้สึกว่าจะกดเมาส์กลาง
เออ อ่านี่ไง
นั่นเนี่ยเมาส์สาม
พลังโอโม่
ทำไมกดไม่ได้อะ หรือไม่ได้มาวะ
มึงไม่ได้เอามา มันได้คนเดียว
อ้าว
จนนั่นคาถากูอุ้ย
โอ้โทษทีโทษที
โอ้โอ้
อย่าลุกขึ้นมาเลยเด้อ
ไปแล้ว ประปูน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 ตึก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 
แป๊บนึงเปิดประตูก่อน
โอ้เท่
เฮ้ยไม่อะไรวะเนี่ย
เฟีย คือตรงนี้มันให้เราทำอะไรวะ โอ้ shit ปิ้น
อย่าทำเขา
ปิ้นปิ้นเหมือนไส้เนี่ย
แป๊บนึงนะครับเพิ่งไปเปิดประตูมา
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเลยกลายเป็นอันธพาลไปแล้วเหรอ
มันไส้ปิ้นหลบดิ อืม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ได้วะ
สายหลุดครับคุณ
สายแล้ววะ
นี่นี่ไงล่ะ
โอ้
กำโทษทีเมื่อกี้สายหลุด
สายอะไรหลุด
สายหูฟังก็ว่ายังไม่ได้ยินเลยเลย
อ๋อ มาแล้ว
ตะโอ๊ย
อืม พลังโอโม
Ah, and a very true I can travel the bra.
มีเศษซากความเป็นวัวอยู่ตรงนั้นด้วย
กวาง
กวางเหรอ เราหยิบอะไรของมันมาได้ป่าวะ หยิบไม่ได้
เดดมูด
เฮ้ยเฮ้ยเดินไปต่อไม่ได้
มูด
โอ้ ออกไปทางนี้มัน
รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นจะมีทางไปอยู่นะ
ใช่ไหม ใช่ไหมมันจะมีอะไรด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ คิดว่าใช่ เฮ้ยเกือบเกือบตก
เฮ้ยดีช่วยกูที
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป เนี่ยเราต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วก็เผา โอ้โหโหโห นั่นไงนั่นไงทางนู้นทางนู้น โอ้แล้วมันอืมอืม
โคตรหนาวเนี่ย
เออ ไปละ
อืม ไปละ เฮ้ยปิ้น <laughs> เป่าผิดทาง
glass อะไรอะไรมันคือมันคือ
ที่ที่เรียกยาก
ไม่ใช่
โคตรเท่
นะครับ อันนี้คือตกลงมาเหรอ
น่าใช่น่าจะใช่น่าจะ
หิวดิ
คิดคิดว่าใช่
ตกลงมา อืม
ทำไมมีเวท cast to desktop ด้วยวะ เก็บมาจากไหนเนี่ย
มันเป็นเวทเนินอะ
โอ้โห
อ๋อ
ไอ้ปิ้นจุบหิวให้นะ อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ขอโทษ
เมื่อกี้แล้ววะ
เอาเกิดตรงนี้เลยว่ะ
กาม
โอ้แย่
ไหนอะไรใส่อะไรนะ น้ำดินอันนี้
อ่า
อ๋อ มันคือเวทน้ำมันไว้จุดไฟ
อ้าวตกน้ำ
ฮะอ้าวปีนปีนปีนตกน้ำ
ไอ้มองไม่เห็นไอ้ที่ตกน้ำแน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เออเอาชิบชิบแล้วชิบแล้ว
ไปขึ้น ขึ้นบกไปคิวขึ้นบกไป
เหลืออยู่คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้นบกไป
ขอขึ้นบกก่อน โอเค โอ้ย
เฮ้ย เราเราว่าเราเหมือนเราเล่นกันเป็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
นี่ นี่คือเราเล่นกันเป็นแล้วใช่ไหม
โอ้ระดับโปร
คิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆ
คิด คิดว่าใช่มันต้องใช่
ไป ข้างหน้านี่มีอะไรวะ ปูนปูน
Eldei,
เอ้ย
Beta visi.
ทะเลด้วย
เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลของ
ทะเลด้วยนะ
ของโลกนี้เป็นอะไร กามตกน้ำเมื่อกี้คาถาแกนดาฟหาย อ๋อ มันให้เราปกป้องอีนี่ แล้วแล้วกูฮิวกอบลินทำไมวะ
เฮ้ยฟัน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 
อืม คิวคิวเราเราเป็นพ่อมด เราเป็นพ่อมด
อ๋อเอาเหรอเอาสเปล
เราฟันอะไรกันฮึฮึฮึโอ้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 
เอ
เฮ้ยกอบบินมันติดอัพอยู่อ่ะ
ซิทอัพ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บตีทีเนี่ยสิ
อืม
โอ้
<laughs> ฮิวฮิวป้าหน่อย ป้าเลือดไหลโอเค
เดี๋ยวสิ
ขี้เกียจคุยกับป้า ป้าพูดไม่รู้เรื่อง
เนี่ยตรงนี้มันมีคาถาอยู่เนี่ย
ทำไมเดินออกไปไม่ได้ อ๋อ กูดูผิดตัว กูอยู่นี่
ปินหน้าเอาเนี่ยคาถาเนี่ย
ไหนวะ
บอกคืออะไรอ่ะ
เอ้ย Staff of Life
คาถาฮิว
นาฮิว
ฝั่งนี้ไปได้ใช่ไหม ป่านี้มันเผาได้วะ โอเค เผาไม่ได้ อู้ เฮ้ยนั่นมันดาบ
เยี่ยม
เอ็กคาลิเบอร์ ปิ้น
ปีนเอ็กคาลิเบอร์
ปิ้นดาบ เอ็กคาลิเบอร์
มึงหลอกกูปะเนี่ย
ไม่ได้หลอก ไม่ได้หลอกทำไมล่ะ เออ
เออ
ไง
โคตรเท่
ไง เอ็กคาลิเบอร์ วิ่งอะไรเร็วขนาดนั้นล่ะ แมงมุม ปีนแมงมุม
เออกูต้องตกใจทุกอย่างเลยวะเนี่ย
ปีนแมงมุม ปีนแมงมุม เร็วปีนรอให้อยู่เร็ว ไม่มีใครจะอ๋อ
อืมตีไม่โดนที อืมหลบกูจ้า
ปีนปีน แล้ว
บอกมันอยู่นิ่งๆไง
ห้าวหาญแค่ไหนเอาดาบไปคาลิเบอร์ไปตีแมงมุม โอ้
ตีไม่
ไอ้พวกวิ่งวิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้มันโอ้โห
โอ้ โอ้ หลบหลบหลบ อุ้ย ตรงนี้ไปได้เหรอวะ ไม่ได้ โอเค ไปทางนู้น แล้วตัวคิวมีอะไรติดตัวได้มั้ยเนี่ย
รู้สึกว่าจะเป็นเกราะมั้ง
เอ๊ะ ใส่กล่องไงวะ
บัฟเกราะให้ตัวเองโอ๊ะโอ๊ะ
เอ้ย นี่ไง กดกดชิป
ยังไงนะ
เออแต่มัน
กับเมาส์กลาง กดชิปเมาส์กลาง แล้วเอา เอากล่องออกไงวะ
เออไม่รู้ดิเนี่ย
อ๋อ งี้งี้
ล้างล้างเกราะมั้งไม่รู้สิ
เออ
อื
เซไลส์
อ
ซื้อหลายเลยนะ
ลี โอเค ไป ปูน เฮ้ย ตรงนี้บอสจำได้
Björn, modig
เฮ้ยเราต้องปกป้องกัปตันนะครับเราต้องปกป้องแคปตันแคปิตัน
ปกป้องแคปทัน ปกป้องแคปทัน เฮ้ย ไปแทงให้หน่อย
เฮ้ย จะมองแล้ว
ขอไล่เวทก่อน
เอ้ยเราเป็น
ถอยแล้วเอาเฮ้ยมันไปไหนแล้ว
นักเวทอ่ะเราใช้ดาบเหรอ
อ้าว
ทำไมมันไม่เข้าโอ๊ย
ทำไมมาเดินออกไปข้างนอก
มันไม่เข้ามา
ไอ้เนี่ยยืนยืนไล่เวทอยู่เนี่ย
ร้านรอเลย
มา ชาร์จ
เออเออโทษที อ้าวเฮ้ยทำไงวะเนี่ย
อุ้ย
อ้าวเฮ้ยเกาะไม่หายด้วยอ๋อโอเคหายละ
เอ้ย โอเค
ปิ้นชาร์จหรอก
ปิ้นปิ้นแม่งชาร์จนานจัดอะแล้วทำไมเสียงเกมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมันก็เดินมา
เอามั่งเอามั่ง
โอเค
คิก
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โห ไม่ ไม่เหลืออะไรทำเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรให้ทำ
ยังไม่ทันชาร์จเลยเลย
โอ้ยังเหลือรอดตั้งคนหนึ่ง
<laughs> ไอ้นี่มาทีหลัง <laughs> นิ้ว
<laughs> น่ารัก
กลับไปเออไม่ได้
ไอ้แถวแถวนี้มีอะไรให้ดูไหม เพื่อนๆครับ เพื่อนๆคิดว่าไอ้คนที่เหลือรอดทำยังไงมันดี
ไอคอน
ตีไม่ได้ไงสิ
นี่ ตีได้ อ้าว กูผลักเพื่อนผ่าน level complete นี่แหละ
ผ่านไง
อืม
불타오르네.